สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผม Raspberry Pi สแกนใบหน้านะครับโดยใช้ OpenCV นะครับร่วมกับกล้องเว็บแคมและสามารถที่จะเพิ่มหรือลบนะครับแก้ไขนะครับ บุคคลที่อยู่ในฐานข้อมูลของตัวนะครับ Raspberry Pi ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Raspberry Pi นะครับ 3B บวกนะเป็นตัวประมวลผลหลักครับซึ่งตัว Raspberry Pi รุ่นนี้นะครับก็จะปรับปรุงคือเพิ่มนะครับในส่วนของตัวหน่วยความจำแล้วก็ตัว CPU ให้มีการประมวลผลเร็วขึ้นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเนื่องจากว่า Raspberry Pi นั้นนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับค่อนข้างใหม่ทำให้เราต้องทำการ config แล้วก็ทำการลงในส่วนของตัว OpenCV ใหม่นั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีเรื่องยากครับเพียงแค่เรามีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมครับซึ่งภายใน Raspberry Pi นั้นก็จะทำการติดตั้งนะครับในส่วนของตัวฐานข้อมูลไว้เรียบร้อยนะครับส่วนจอนะครับเราอาจจะเสียบหรือไม่เสียบก็ได้นะครับแต่ว่าการใช้งานจริงๆนั้นนะครับเราจะทำการสั่งงานผ่านนะครับในส่วนของตัวโปรแกรม VNC ครับซึ่งคล้ายๆกับโปรแกรม TeamViewer บนคอมพิวเตอร์แต่ว่าตัวโปรแกรม VNC ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการ terminal นะครับเข้าไปยังตัวส่วนของตัว Raspberry Pi เพื่อทำให้ในการสั่งงานการทำงานของตัวโค้ดใน Raspberry Pi นั่นเองนะครับนะเมื่อเรานะครับในส่วนของนะครับจ่ายไฟเข้าสู่ตัว Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอให้ตัว Raspberry Pi สักพักบูตสักพักหนึ่งนะครับซึ่งตัว Raspberry Pi ตัวนี้นะครับก็จะใช้นะครับแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์สำหรับนะครับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าสแกนใบหน้าแล้วใบหน้านั้นมีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับก็จะทำการบันทึกลงในฐานข้อมูลว่านะบุคคลนั้นเข้ามานะครับกี่โมงนะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าบุคคลนั้นนะครับเข้ามาสแกนใบหน้าผ่านกล้องนะครับแต่ไม่มีในฐานข้อมูลก็จะทำการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับนะเมื่อตัว Raspberry Pi บูตเรียบร้อยครับก็จะเห็นหน้าตา Desktop นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวส่วนตัวโปรแกรม VNC นะครับ ตัวโปรแกรม VNC ครับสามารถที่จะนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับจากอินเทอร์เน็ตได้ทั่วไปเป็น freeware นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัว IP address นะครับของตัว Raspberry Pi เข้าไปในที่นี้ผมก็คือ 192.168.137.44 นะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่ใช้โปรแกรม VNC ก็ได้ก็เพียงแค่ต่อจอเมาส์และคีย์บอร์ดบนตัว Raspberry Pi ก็สั่งงานก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ สำหรับตัวนะครับ VNC ครับเมื่อเราใส่ IP address เข้าไปแล้วก็ Enter ครับตัว Raspberry Pi ก็ให้ login ครับในส่วนของตัว login ก็คือ username pi นะ password ก็คือ raspberry นะครับ โอเคครับ enter นะครับเมื่อเรานะครับเข้าสู่หน้าตา desktop ของตัว Raspberry Pi เรียบร้อยก็คลิกไปที่ console นะครับเพื่อทำให้ในการสั่งงานทีนี้ครับพิมพ์คำสั่ง sudo นะครับ su นะครับเดี๋ยวเราสักครู่ครับโอเคครับ แล้วก็นะครับใช้คำสั่ง ls เพื่อ list file directory นะครับ สำหรับตัวนะครับ source code นะครับก็อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า face recognizer นะครับแล้วก็ highlight ตรงนี้โฟลเดอร์นี้ Copy ครับ แล้วก็ไปที่นะครับชุดคำสั่งล่าสุดก็คือ cd แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ paste เพื่อทำหน้าที่เข้าสู่นะครับตัว root directory face recognize ครับ แล้วก็ ls ครับ สำหรับตัว source code ของเรานะครับ ก็จะชื่อว่านะครับ face detect video py ครับ รวมถึงนะครับตัวในส่วนของตัวฐานข้อมูลก็จะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า sorted output image ครับ ก็จะมีนะโฟลเดอร์รูปร่างลักษณะนะประพันธ์สันฐานของใบหน้าของสมาชิกแต่ละคนนั่นเองนะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มในส่วนของตัวใบหน้านี้นะครับ สมาชิกใหม่ๆก็สามารถเพิ่มเข้าไปในส่วนของตัวโฟลเดอร์ sorted นะครับ output image ตัวนี้นะฮะ ได้เลยนั่นเองนะครับนะผมก็ หลังจากนี้ครับเราก็จะใช้คำสั่งนะครับ ในส่วนของการรันโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่านะครับ สักครู่นะครับ Sudo python face detect video py แล้วก็นะครับ dot นะครับ sort output image เพื่อทำให้ในการ browse ไปยังตัวโฟลเดอร์ที่เก็บฐานข้อมูลใบหน้าอยู่นะครับ ก็ enter นะครับ รอสักครู่ครับ ให้ตัว Raspberry Pi นั้นทำการอ่านนะครับ ฐานข้อมูลที่เก็บอยู่ในตัว Raspberry Pi นะครับ และทำการเชื่อมต่อกับตัวกล้องเว็บแคมนะครับ มาแล้วครับทีนี้ นะที่หน้าจอก็จะปรากฏนะครับ หน้าจอของนะครับหน้านะครับที่สแกน ถ้าเกิดว่านะครับไม่ตรวจจับเจอไม่ได้เจอใบหน้านะก็จะไม่มีกรอบล้อมรอบใบหน้านะครับ แต่ว่านะครับถ้าเกิดนะครับเจอใบหน้าก็จะมีกรอบนะครับล้อมรอบแต่ในนี้ทั้งนั้นครับมือผมบังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ใบหน้าผมลองสแกนดูนะครับ สักครู่นะครับ มาแล้วครับนะฮะถ้าเกิดผมสแกนผ่านนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ ปรากฏบนกรอบนะครับ สี่เหลี่ยมที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ ก็คืออย่างเช่นผมนะผู้พัฒนาก็คือพิสิทธิพลนะครับ ก็จะไปขึ้นคำว่า person พิสิทธิพล บนกรอบล้อมรอบรูปใบหน้าเองนะครับ อันนี้คือบุคคลที่รู้จักนะครับ นะครับและสำหรับคนที่ 2 ที่ผมทำการทดสอบ ผมได้ทำการเอารูปใบหน้าของคุณใหม่ดาวิกานะครับ เข้าไปสู่ในส่วนของฐานข้อมูลที่อยู่ในตัว Raspberry Pi นะครับผมลองสแกนดูครับ คุณใหม่นะครับ ว่าจะขึ้นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นนะครับ ชื่อใหม่นะครับเดี๋ยวเราสักครู่ สักครู่นะครับพอดีมือไปโดนปุ่มนะครับ เนื่องจากว่าผมทดสอบคนเดียวนะครับไม่มีคนช่วยนะครับทำให้ต้องหาอาจจะต้องหารูปจากสื่ออื่นๆนะครับ มาทำการทดสอบนะครับ ก็จะปรากฏนะครับชื่อใหม่ ขึ้นบนนะครับกรอบสี่เหลี่ยมที่ล้อมรอบหน้าเอาไว้นั่นเองนะครับ อันนี้คือคุณใหม่นะครับที่เก็บอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ เสียบร้อยปุ๊บครับลองคนอื่นบ้างที่ไม่ได้ลงในฐานข้อมูลนะครับ เอารูปใบหน้าธรรมดาแล้วกันนะครับ สักครู่ครับ พอดีผมอัดคลิปไปด้วยแล้วก็ทดสอบไปด้วยครับอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ อันนี้คือหน้าสวยเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เอา รูปคนนี้แล้วกันนะครับไม่รู้ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับรูปของนะครับดาราท่านนี้นะผมไม่ได้ใส่ไว้ในตัวฐานข้อมูลนะครับ ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดรูปนะครับใบหน้าที่ไม่ได้ใส่ในฐานข้อมูลสแกนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเรารอดูนะครับ นะครับก็จะขึ้นคำว่า no user นะครับลองดูชัดนิดนึงครับ ซึ่ง no user ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการส่งนะครับ Line Notify ออกไปว่าแจ้งเตือนว่าตอนนี้นะครับมี no user เข้ามาสแกนครับ
นอน
มาแล้วครับอันนี้คือ Line Notify นะครับที่ผมได้ตั้งเอาไว้ ตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เองครับเห็นไหมครับ alert นะครับ no user ก็คือเป็นบุคคลที่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลก็จะทำการ capture นะครับรูปจากกล้องตัวเดียวตัวนี้นะครับแล้วทำการส่งไปยัง Line Notify นั่นเองนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้นะครับมีคนที่ไม่รู้จักนะเข้ามาสแกนครับเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ผมเอารูป no user นะครับเข้ามาสแกนมาแล้วครับ มันจะขึ้นคำว่า no user ด้านบนกรอบนะอาจจะเห็นนะครับไม่ชัดนิดนึงมาแล้วครับ นี่นะครับคนนี้ ก็จะขึ้น no user นะครับก็คือแจ้งเตือนผู้บุกรุกนะครับ alert no user ก็คือไม่มีผู้นะครับใช้งานท่านนี้อยู่ในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับก็จะปรากฏรูปขึ้นมาซึ่งก็จะทำการ capture รูปนี้ส่งไปยัง Line Notify อีกทีนึงนั่นเองส่งได้ทั้งข้อความแล้วก็รูปนะครับอันนี้ผมลองใช้ใบหน้าผมบ้างนะครับ พอดีผมนะครับทดสอบไปด้วยแล้วก็ พิสิทธิ์พลครับ กล้องอาจจะต้องใกล้นิดนึงครับพอดีผมไม่ได้ปรับซูม นะครับพิสิทธิ์พลพอดีเส้นผมผมอาจจะบังหน้าผากไปนิดนึงนะครับเพราะว่ารูปที่ใส่ในฐานข้อมูลเนี่ยอาจจะต้องให้ตรงนะก็ ล่าสุดนิดนึงครับก็คือให้ใกล้เคียงกับหน้าที่ปัจจุบันที่นำมาสแกนมากที่สุดครับความผิดพลาดก็จะลดลงนั่นเองนะครับนี่หน้าผมถ้าเกิดว่านะมีหน้าบุคคลที่รู้จักก็จะขึ้นชื่อบนกรอบสี่เหลี่ยมและนะฮะไม่ทำการส่ง Line Notify นั่นเองครับส่วนที่2ครับก็จะเป็นในส่วนของการ นะครับดูนะครับในส่วนของนะฐานข้อมูลนะที่อยู่ใน ตัว Raspberry Pi นั่นเองนะครับเนี่ยผมก็เข้าไปที่นะครับมือถือผมลงแอปที่ชื่อว่า FileZilla ตัวนี้นะครับ ผมก็กดนะครับเข้าไปนะครับ ในที่นี้นะผมเนื่องจากว่าตัว Raspberry Pi ผมเนี่ยจะมี IP ทั้งหมด 2 IP ครับเนื่องจากว่าผมทดสอบเนี่ยผมไม่ใช้เราเตอร์คือผมจะต่อสายแลนเข้าเน็ตผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เพื่อทำงานในการจับ Wi-Fi ที่มือถือเครื่องนี้ปล่อยออกมา แต่ว่าตัวการที่จะ access เข้าไปได้ต้องใช้นะครับตัว Wi-Fi 2 วง เพราะว่าผมใช้มือถือตัวนี้นะครับจับกับตัวก็คือเปิดเน็ตด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 2 วง ฉะนั้นผมจะใช้ในส่วนของตัว Wi-Fi ของตัว Raspberry Pi จับตัว Access Point เครื่องนี้ แต่ว่า Raspberry Pi ตัวนี้จะออกเน็ตนะครับผ่านตัว Line Notify เนี่ยผ่านสายแลนตัวนี้ก็คือมี Wi-Fi IP 2 ชุด แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงๆ เราต่อแค่สายแลนเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องตั้งให้ยุ่งยากเหมือนผมก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่ามันจะทำการส่งออกผ่านทางสายแลนผ่านเน็ตนะครับโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยใช้ IP ชุดหนึ่งของตัว Raspberry Pi ก็คือ 192.168.43.57 ซึ่ง IP ชุดนี้เกิดจากตัว Wi-Fi ของตัว Raspberry Pi จับกับตัวนะครับ Access Point ที่ปล่อยโดย Hotspot มือถือเครื่องนี้นั่นเองครับผมก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ คลิก Connect ครับ รอสักครู่ครับ นะครับ ก็จะปรากฏไฟล์ขึ้นมานะครับในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Face Recognizer ตัวนี้ครับ ส่วนนะครับ โฟลเดอร์ที่ทำหน้าที่ในการบรรจุฐานข้อมูลใบหน้านี่อยู่นี่ครับ Source Output Image มีชื่อใหม่ no user no user ตรงนี้ห้ามลบนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นฐานใบหน้าโดยรวมที่ลักษณะสันฐานเนี่ยไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลนั่นเองครับ มันต้องเอารูปใบหน้าตรงนี้มาเปรียบเทียบกับโฟลเดอร์ทั้งหมดเพื่อนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอนะครับ ก็จะเข้าสู่ no user แต่ว่าถ้าเกิดหน้าคุณใหม่หน้าคุณพิสิทธิพลเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด เปรียบเทียบกันแล้วใน OpenCV เนี่ยเจอเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อโฟลเดอร์นั่นเอง ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสร้างโดยการคลิกนะครับเมนูนะที่อยู่ด้านบนก็คือนะครับ นะ new folder ตัวนี้นะครับ เรา new folder ไปปุ๊บแล้วก็ใส่ทำการอัปโหลดใบหน้ารูปพรรณสันฐานใบหน้าของเราเนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลบก็ได้ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ delete ปุ่ม delete อยู่นี่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ลบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำการนะครับ ส่งให้ทางคุณนะครับ ลูกค้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ นะครับ back กลับมาใหม่ connect ครับ ชื่อว่า Face Recognizer ตรงนี้นะครับ สามารถดูฐานข้อมูลผ่านนะครับแอปได้ แล้วก็ทำการลบหรือเพิ่มนะครับบนแอปได้นะครับตอนนี้ที่นี้ผมที่ใส่เข้าไปก็คือใหม่นะครับกับ no user นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ delete โดยการคลิกนะครับ เครื่องหมายถูกด้านหน้า แล้วก็กดปุ่ม delete ตรงนี้นะครับ หรือจะ new folder ก็คือคลิก new folder ได้เลยนะครับ ในแอปก็จะมีในส่วนของตัวเมนูตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบนะครับในส่วนของตัวนะครับ Raspberry Pi สแกนใบหน้านะครับ และสำหรับนะครับการเข้า นะครับในส่วนของตัว log ที่ทำหน้าที่ในการบันทึกผ่านเว็บนะครับ ก็ใช้ IP 192.168.137.44 นะครับ log.php ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้มันจะเยอะนิดนึง อันนี้คือล่าสุดครับปี 2020 เดือน 5 วันที่ 19 นะครับนะแล้วก็เวลานะครับ แล้วคนที่เข้าสถานะจะเป็น in นะครับ แต่ว่าที่สแกนเมื่อกี้นะครับ มันจะมีในส่วนของคุณใหม่เข้ามาสแกนด้วย มี no user ด้วยแล้วก็คุณใหม่ no user นี่ก็จะถูกบันทึกไว้ในตัวตารางนี้ด้วย รวมถึงคุณใหม่แล้วก็คนอื่นๆที่เข้ามาสแกนรวมถึงผมด้วย แล้วก็จะมีการส่ง Line Notify ออกไปเมื่อนะครับ คนคนนั้น ไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบ Raspberry Pi สแกนใบหน้า แจ้งเตือนผ่าน Line Notify เมื่อนะครับบุคคลนั้นไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ